กูเกลียดวันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันที่เกลียดที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่ากูต้องเรียนออนไลน์ไงล่ะ Nope. ไหนได้ยินไหมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันจันทร์วันแห่งการเรียนออนไลน์ครับ ก็ตามสูตรนะ มันก็ต้องเลื่อนไปเรื่อยๆ ภาพก็อาจจะกระตุกนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็อยู่ในพื้นที่ที่ขรุขระตามสไตล์ถนนไทยก็นะอยากจะบอกตรงๆว่าเซ็งมาก ตอนนี้ก็ จะไปกินข้าว นะครับ เพื่อรอเรียนออนไลน์วันนี้ก็ดีขึ้นมา หน่อยนึงมันเรียนแค่ช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็ไม่มีเรียนเรียนไม่ได้เพราะมันเป็นวิชาพิมพ์ดีดมันต้องปฏิบัตินะครับ ก็โอเค <sighs> เบื่อหน่ายเหลือเกินกู วันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรครับ ถ่ายไปเรื่อยๆ แค่ มาเช็คอินว่า จะไปกินข้าว มันก็แค่นั้นเอง ก็คิดดูแล้วกันว่านี่คือโรงเรียนของผมใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนี่คือโรงเรียนของผม แล้วผมก็ต้องดูอย่างเงี้ย เรียนออนไลน์อยู่บ้าน แต่เนี่ยคือโรงเรียนที่ ผมไม่สามารถเข้าได้เพราะมันปิด <sighs> กูอย่างเซ็ง กูเดินผ่านโรงเรียนด้วย นั่นแหละ ของจริง ไม่มีอะไรน่าเซ็งไปกว่านี้อีกแล้ว นะฮะ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงแล้ว ร้านข้าว แล้วก็มาเดินกินแถวบ้านนี่แหละเพราะว่า เราไม่รู้จะกินอะไรแล้วก็กะว่าซื้อแล้วก็กินที่ร้านไปเลย เก็บซื้อกินที่บ้านละ กินที่ร้านให้มันจบๆไป ดูกูเดินถ่ายไปเรื่อยๆตอนนี้กูไม่รู้จะพูดอะไรกูก็เดินถ่ายไป เดี๋ยวมีคอนเทนต์เดี๋ยวกูคงถ่ายอย่างอื่นแทน นะฮะ การทำคลิป365วันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับกู แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถ ละมั้ง นี่กูพูดอะไรอยู่เนี่ยกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า กินข้าวอะไรดี คิดก่อน อันนี้ด้วยกัน ข้าวมันไก่ แต่โรงเรียน เดินฟังกูบ่นไปครับ คลิปนี้กูก็ไม่ตัดด้วย กันกล้องเจิก เพราะมันเจิกอยู่แล้ว อ่ะสั่งข้าวก่อน จะพูดก็พูดไปแล้วมันก็รับบรรยากาศดีนะ ถ้าเกิดไม่นับว่ากูต้องมาเรียนออนไลน์ มาแล้วว่ะ ข้าวของเราในวันนี้นะ เมมเต็มอีกแล้ว ถ่ายได้แค่คลิปเดียว Have a good day สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับผมทุกวันคือ เรื่องของเสียงที่ <coughs> ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ตามมีตามเกิด ก็รอให้ มีงบก่อน รอเก็บงบนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ ว่าจะซื้อไมค์ติดสักตัวหนึ่ง กูว่าทางที่ดีอ่ะเก็บตังค์ซื้อกล้องดีกว่า จริงๆนะ ก็ทนไป นะคนตัดนะ คนตัดก็คือกูนี่แหละ ทนไปนะตัวเองและก็คนดูนะฮะ จะพยายามไม่ตัดนะฮะเพราะว่า จะไม่ให้กล้องมันเจิกมากเกินไป แต่ตามนั้นแหละ คือบางทีเนี่ยเราไม่อยากพูดเสียงดังเพราะว่า มันอาจจะรบกวนคนอื่นด้วยไง เลยเราไม่มั่นใจในเสียงว่า บางคลิปเราพูดดังไปบางคลิปเราอาจจะพูดเบาไป ก็นั่นแหละ อันนี้เราเรียนออนไลน์อย่างเดียว หรือว่าได้ออกกำลังกายด้วยแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งปิดแมสก็ เสียงมันก็จะอู้อี้อู้อี้หน่อย ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ตามนั้น ก็ วันนี้แดดไม่ออก เพราะฝนตก ตอนเที่ยงไม่รู้มันจะร้อนไหม นะฮะ กะว่าเรียนออนไลน์เสร็จก็กะจะนอน สักพักใหญ่ๆ กะว่าจะตื่นทีตอนเย็นเลย ตายตาย อ่ะ ถึงบ้านแล้ว ใส่แว่นไม่ได้แล้ว ตอนนี้ ดูจานเดี๋ยวจานไม่เอามือให้ผมเลยอ่ะ จานตีจานตีอ่ะ ดูดิดูเหงื่อที่มือดูเหงื่อที่แขน
จะมาเตะหยอดแย่อย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs>
ไม่ได้เลยนะ
โอ้ย แต่เมื่อกี้ขาฉีกเจ็บใช่ไหม มันลื่นดินเหนียว เขาเรียกดินเหนียวเปล่าเออดินโคลนนั่นแหละอะไรก็ตามแต่ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะกลับไปไม่รู้ว่าจะไปร้านนู้นแล้วไปซื้อ ฟักทองทันไหม ถ้าเกิดไม่ทันก็คงต้อง ซื้ออย่างอื่นมาแต่ตอนนี้2 ทุ่มละ2 ทุ่มตอนนี้อยู่ณวันจันทร์นะ2 ทุ่มละไม่รู้ว่า ฟักทอง ร้านขายฟักทองจะปิดหรือยังนะครับร้านขายผักผลไม้
เราทันอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปเล่นต่อกัน แล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับบ้าน วันนี้ก็ไม่ได้เดินกลับบ้านมาไม่ได้เดินมาจากบ้าน นะก็มากับรถ จ้ะ เหงื่อเต็มเลย